โอเคครับวันนี้ผมจะมาคุยกับบุคคลแค่บุคคลเดียวผมไม่รู้เขาเป็นใครว่าเขาชื่อจริงๆชื่ออะไรแต่เขาใช้ user YouTube นะผมที่ชื่อว่า Rone หรือว่ารอนหรืออะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับนี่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 ครับมันเม้นผมทุกคลิปครับไอคนนี้เม้นบอกว่าพี่อาร์มรีวิวรองเท้าให้ดูหน่อยกูอ่านนะกูเห็นนะเว้ยอันนี้คลิปนี้ผมบอกตรงนะกูคุยกับมึงแค่สองคนพอนะทำไมกูถึงไม่รีวิวรองเท้าเพราะกูไม่รู้เรื่องรองเท้านึกออกไหมเป็นคนที่ไม่เล่นเล่นรองเท้าเว้ยไม่ได้รู้ว่ารองเท้ายี่ห้อนี้ชื่อยี่ห้ออะไรปีลึกปีอะไรกูแค่ซื้อแล้วก็กูก็ชอบไปเฉยโอเคนะไอ Rone หรือว่าไอรอนเดี๋ยววันนี้กูมาคุยกับมึงสองคนเลยอ่ะนี่คือรองเท้าที่มีอยู่ที่บ้านนี่หมดนี่เลยนี่ลองไหลไปดูนี่นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็นสเก็ตบอร์ดนี่คือรองเท้าที่มีทั้งบ้านทั้งของผมแล้วก็ของน้องเฟิร์นด้วยมามึงอยากรู้ใช่ไหมกูจะไปให้ดูทุกคู่เลยคู่แรกคีนนะครับรองเท้าเดินป่าอ่าอันนี้ซื้อเอาไว้นะครับผมไว้สำหรับแบบไปตอนที่ ao trip นะครับผมไปออก trip ไปอะไรอย่างนี้ บางคนไม่ได้นะ เวลามันเดินป่ามันเดินหินเดินน้ำตกอะไรเงี้ยมันมันสะดวกดีนะครับผมอ่ะนี่คือคีนนะครับผมซื้อมาประมาณ สามพันกว่าบาทตอนนั้นตอนนี้คือไปดูใน Facebook แม่งแบบว่าเหลืออยู่ประมาณเจ็ดร้อยก็มี ตอนนั้นน่ะ
โอ้โหโคตรเจ็บ
จริงอันนี้ของน้องเฟิร์น แวน
ใช่แวนค่ะ
เป็นแวนนะครับแวนโอสคู แวนโอสคูก็ไม่ได้ใส่มานานแล้วเหมือนกันอ่ะก็สกูแท้นะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคของน้องเฟิร์นเขานะครับมีทุกบ้านแหละแวนอย่างเงี้ยเชื่อเหอะใครที่แบบมีสเก็ตที่บ้านนะมีรองเท้าแวนทุกบ้านอ่ะมาต่อด้วยแวนผมเหมือนกันอันนี้ของผมเหมือนกันแวนโอโตคูนะครับเออเนี่ยถ้าเกิดใครไปเห็นว่ามีรอยอย่างนี้คือนี่เล่นสเก็ตชัวร์นะครับก็การเล่นสเก็ตนี่ก็มีสองอย่างนะครับคือหนึ่งคือสุขภาพดีเท่อ่าอย่างที่สองคือรองเท้าพังซื้อใหม่ตลอดนะครับอ่ะต่อไป
ขาด
อ๋อโอ้ยเหี้ยกล่องพังเออใครใครบ้างใครมีกล่องดีๆหรือสปอนเซอร์ผมได้นะครับ
ใช่ไม่พอใส่แล้ว
เออ อ่ะเป็นงี้ก่อนก็แล้วกันอันนี้สองคู่ของน้องเฟิร์นนะครับอันนี้คือแวนทั้งส่องคู่เลยอืม
ใช ของขวัญวันเกิด
เออนี่เป็นแวนทั้งสองคู่เลยนะครับไม่ค่อยได้ใส่เหมือนกันดูใหม่อยู่นะครับ
ใช่ไม่ได้ใส่เลยใส่
เออ
อย่างละครั้งเองค่ะ
อืมอืมอืมก็สวยงามไปนะครับไม่รู้ว่ายี่ห้อเอ้ยรุ่นอะไรแล้วกันผมว่าไม่รู้จริงไม่รู้เรื่องเท้าจริงอ่ะคลิปนี้อย่างที่บอกมึงไอรอนถ้าเกิดดูอยู่กูคุยกับมึงนะสองคนนะเหมือนกูคุยกันนะอ่ะคนอื่นดูก็จะงงๆนะมึงอะไรกันวะเนี่ยนะครับอ่ะต่อไปของผมนะครับเป็น
ตอน
Converse All Star นะครับผมคุ้มห่อเอ้ย
คุ้มค่า
หุ้มข้อหุ้มข้อนะครับผมก็จะเคยเอาอันนี้ไปเล่นสเก็ตเหมือนกันแล้วก็เจ๊งเหมือนกันนะครับผมทะลุไปเลยอ่ะก็จะประมาณนี้ก็ซื้อมาตอนนั้นเท่าไหร่สองพันสามพันกว่าบาทมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยได้ใส่แล้วเหมือนกันเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรองเท้าจริงๆนะไม่รู้เลยนะว่าเคยจะไปเล่นอะไรเขาเรียกว่านะพวกแจ็คพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับผมก็ซื้อใส่เฉพาะว่าเออดูแล้วมันสวยดีแล้วก็เลยซื้อมาแล้วกันอ่ะวันนี้กูมารีวิวให้มึงดูคนเดียวนะไอรอน
ใช่
อ่ะอันนี้ของน้องเฟิร์นนี่ของน้องเฟิร์นนะครับรองเท้าผู้หญิงอ่ะก็มีเดินป่าด้วยเป็นยี่ห้อแกมโบ
ไม่ใช่ กีโต้
กีโต้กีโต้อันนี้สปอนเซอร์มานะครับเขาแจกให้ฟรีก็ยัดกันไว้เพราะว่ากล่องไม่พอมาต่อไปก็เป็นแวนอีกแล้วพวกเรานี่ชอบค่ายแวนนะครับผมแวนก็จะเป็นแวนตะข่ายอันนี้บอกตรงว่าใส่แค่ครั้งเดียวเก็บไว้จนเก่าเลยที่แรกมันอยู่ข้างนอกอยู่อยู่ในชั้นนี้เนี่ยก็เลยแบบซื้อกล่องมาให้มันดูดีหน่อย
อืม
เออแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นแวนแท้นี่ถ้าเกิดวางไปคว่ำอย่างเงี้ยมันจะกลับมาหงายเหมือนเดิม
จริงเหรอ
อืม อ่ะปลอมนะครับปลอมปลอม
แวนปะ
เฮ้ยแท้นะเว้ยไอ้สัตว์ทำไมมึงไม่ไม่หงายวะต่อไปข้างล่างนี้อ่ะของน้องเฟิร์นอะไรเนี่ยด็อกเตอร์เหรอ อ้าวไม่ใช่ด็อกเตอร์นะครับเป็น เอช เอ็ม นะครับผมก็ทรงนี้แหละทรงแบบว่าเขาเรียกว่า rock and roll นิดนึง
เออเอาไว้ซ้อนฮาร์เลย์ไงเมื่อก่อน
นะครับ เออเมื่อก่อนมีฮาร์เลย์ นี่สี่สิบแปด สี่สิบแปด หลายคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมพี่อาร์มถึงไม่ไม่เอาฮาร์เลย์มาขายนะครับรอออกชิคาโนะเนี่ยชิคาโนะก็จะประมาณนี้ เออเนี่ยแนวชิคาโนะครับเดี๋ยวไปหาที่พักใหม่ก่อนเราเยี่ยมเมาแห้งเลยเนี่ย
แล้วก็ไม่ได้ใส่อีกแล้ว
ใช่อันนี้ก็ก็
บูทเหมือนกัน
บูทบูทบูทเป็นแนวบูทเหมือนเดิมไม่ค่อยได้ใส่เหมือนกันดูแล้วว่าเนี่ยไม่สึกเลยเนี่ย อืม
ยังไม่ได้บวชมาไง
ไม่เกี่ยว จะขายปะมีทรงจะขายปะ
อาจจะค่ะ
อาจจะขายเหรออ่ะเอาออกมาไงวะเนี่ยยัดไม่เข้าอ่ะโอเคมาดูโซนต่อไปเป็นโซนอ่ะข้างล่างก่อนแล้วกันข้างล่างของน้องเฟิร์นอ่าอันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่
เอช เอ็ม เหมือนกันทรงอารมณ์แบบหัวเหล็ก ด็อกเตอร์มาตินแต่ไม่ใช่นะครับโอเคต่อไปก็นี่ อันนี้คือไปเจอในในเฟซมาแล้วก็ห้าหกร้อยเองมั้งแล้วก็มาซื้อเอามาเล่นสเก็ตแล้วก็ขาดแล้วก็เลิกพอมันขาดแล้วอ่ะแม่งไอแผ่นสเก็ตเนี่ยแผ่นสักหลาดแผ่นกระดาษทรายเนี่ย
อ่าฮะ
แม่งขูดตีนก็เลยแบบอันไหนที่มีอันเนี้ยก็เลยไม่ใช้เลยเอาไว้ใส่เดินเล่นธรรมดา โอเคต่อไปก็เลยพอไอ้พวกรองเท้าที่มันขาดใช่ไหม ก็กับข้าวอ่ะพอคู่ไหนที่มันขาดแล้วผมก็เลยมาจบที่คู่นี้ครับในการเล่นสเก็ตคู่นี้เลยแบบบุกป่าฝ่าดงมากอันนี้ใช้เล่นสเก็ตแบบประจำเลยเป็นของอะไรไม่รู้เนี่ย ดัตออฟดัตออฟอะไรสักอย่างนะครับผมยี่ห้อดัตออฟอะไรสักอย่างหนึ่งมันขาดเหมือนกันแหละแต่ว่าเอาเทปกาวมาพันแม่งอย่างนี้เลยเออก็เลยแบบสมมติมันเล่นไปอีกขาดอีกพันอีกพันอีกพันจนมันหนามากแล้วตอนนี้นะนะครับมาจบที่คู่นี้ดัตออฟอ่ะต่อไปอันนี้อันนี้ของน้องเฟิร์นเป็นรองเท้าวิ่งจะเคยใส่ยังไม่รู้เนี่ยตั้งแต่ซื้อมา
ไม่เคยใส่เลยไม่ได้วิ่งเลย
อยากจะได้อยากจะได้พอเอามาแล้วก็ไม่ใส่
ก็จะได้อะไรพี่นั่นแหละบอกให้ซื้อ
อืมเขาอยากให้วิ่งไง นี่ยังมีถุงนี่อยู่เลยไม่เคยใส่เลยไม่เคยใส่วิ่งเลยอุ้ยยังมีนี่อยู่เลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่ ป้ายเหรอ
ที่ที่เออที่ที่ที่แขวนป้ายที่แขวนป้ายอ่ะเป็นรองเท้าวิ่งนะครับอ่ะต่อไปอยากให้กูรีวิวนะครับรองเท้าเนี่ยกูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอ่ะไอ้ไอ้นี่อีกแล้วแวนอีกแล้วแวนสังเกตดูว่าเป็นแวนเหยียบส้นด้วยแล้วก็มีเออเขาเรียกว่าอะไรนะดอกหญ้าลอยมาติดเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็ใส่บ่อยนะตอนนั้นใส่ใส่ไปเที่ยวบ่อยคู่นี้ติดเหมือนกันใส่จนจะซีดหมดแล้วนะครับผมอันนี้ของน้องเฟิร์นเป็นคุ้มห่อเหมือนกันหุ้มหุ้มข้อเหมือนกันนะครับซื้อมาซื้อพร้อมกันอันนี้สังเกตว่ายังมีรอยดินนี่อยู่เลยนะ
ใช่เพราะว่าคู่นี้ใส่ไป trip สุพรรณ
ใช่ในคลิปสุพรรณนะครับใส่คู่นี้ไปคือเหยียบโคลนเหยียบฝนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะกางเต็นท์ที่อุทยานก็ได้แต่อยากไปดูของชาวบ้านก่อนอาจจะได้
ใช่
feel อีกแบบหนึ่งไปไปดูกันว่า มันจะเป็นแบบไหน โอ้ย
พี่อาร์ม พี่อาร์ม
โอ้ยเลื่อนจริงเย้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามรถก่อน
พี่มา
เป็นไงมั่งเป็นไรเปล่าเอานิ้วนิ้วนิ้ว
เจ็บแขนนิดนึง นี่
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
เจ็บแขนนิดหน่อย
ไงลงเอาแขนลงเหรอ
ไม่รู้มันกระแทกอะไรน่าจะกระแทกกับพี่นั่นแหละ
เหรอเจ็บเปล่า
ไม่ไม่ไม่
เคล็ดเคล็ดอะไรป่ะทำงี้ดิ
ไม่แค่ตรงนี้นิดเดียวชนกับพี่นั่นแหละ
เหรอมันก็แวดมาจากตรงเนี้ย
ก็ดูดิไม่ลื่นได้ไงอ่ะดูทางดิ นึกว่าถ่าย low season
ผมยังไม่ได้ซักเลยเนี่ยเออ
ใส่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ใส่ไปไหนอีกเลย
ใช่ คือผมกับเฟิร์นเนี่ยนะบอกไปก่อนว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยแบบว่ารู้สึกอะไรกับรองเท้าอะไรมันก็แค่ใส่ไปใส่ออกไปทำงานใส่ออกไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ไม่ได้ว่า
ใช่
โอ้นี่คือรองเท้าที่ข้ารักอะไรเงี้ยไม่ค่อยนะครับไม่ค่อยติดนะครับอ่ะอันนี้อันนี้ไปเที่ยวไก่ป้องจังหวัดอะไรไม่รู้ลืมไปแล้วซื้อมาคู่เนี้ยใส่แค่ครั้งเดียวงาน ohana Fest ใส่บนเวทีแล้วพื้นแม่งโคตรเหี้ยเลยไม่รู้รุ่นอะไรนะครับมันให้ผมลื่นบนเวที แม่งลื่นมากมันไม่เหมือนมันไม่มีดอกยางไม่มีอะไรเลยอะโคตรลื่นเลยใส่ครั้งเดียวมันลื่นจนแบบว่าน่างงมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนขรุขระอะไรเงี้ยแม่งก็ลื่นลื่นทุกสภาพผิว รองเท้าเวน
เท่าไหร่คะนะ
เจ็ดร้อยอ่ะอันนี้ก็รองเท้าวิ่งผมเหมือนกันก็ใส่ครั้งเดียวเหมือนกันนะครับยังใหม่กิ๊กอยู่เลยดูดิรองเท้าวิ่งบ้าอะไรใหม่กิ๊กเพราะว่าขี้เกียจวิ่งก็เลยอ้วนแผะขนาดนี้ อันนี้รองเท้าน้องเฟิร์นอันนี้เขาเรียกรองเท้าอะไร
Skechers
Skechers
ใช
เอ่อสักอย่างหนึ่งนะครับไม่รู้มันเป็นทรงอะไรเหมือนกันอันนี้ เหมือนกันทัดออฟ
ตัดออฟของเฟิร์น
ตัวนี้นะครับตัวเล่นสเก็ตสภาพไม่เคยได้ใส่เหมือนกันไม่รู้ใส่ออกไปไหนนะช่วงนี้นะ
ใช่ค่ะ
เออแต่อะไรที่ใส่บ่อยสุดใช่ไหมรู้ไหมเวลาไปเที่ยวแบบว่าเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกอะไรอย่างงี้นะคู่นี้ใส่บ่อยสุดครับนี่สะเทินน้ำสะเทินบก
ดูสภาพก็แบบเชื่อแหละ
จริงมันแบบว่ามันโดนน้ำก็ได้ทะเลก็ได้เหี้ยก็ได้มันรถเหยียบยังไม่พังเลยดูดิมันเป็นพลาสติกเอ้ยมันเป็นยางอ่ะมันเป็นยางพารานะครับโคตรทนอันเนี้ยสุดยอดไม่มีพังแน่นอนนอกจากจะไฟไหม้พังเหยียบถ่านเป็นหลวงหลวงปู่เข็มแบบพังกระจายส่วนในกล่องนี้ก็เพิ่งได้เอาใหม่นะครับผมอันนี้เป็นตัวของ D ดี ซี นะครับผมของ ดี ซี
โคตรเท่
ได้มาใหม่สวยงามแต่พี่ชอบคู่นี้มากกว่า คู่นี้สวย เอ้ยอันนี้ใส่สองสามครั้งมั้งนี่ของดีซี
เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนไง
<coughs> ใช่เพิ่งได้มาเพิ่งได้มานะครับผมผมจัดไว้ที่ร้านเดี๋ยวขึ้น
ไม่ได้ใส่
IG กับ Facebook Page ให้นะครับผมไปร้านนี้เลยนะครับใครอยากได้รองเท้าสวยๆเขาไม่ได้มีแค่รองเท้านะมีเสื้อผ้ามีกางเกงมีกระเป๋า Dickies อะไรเงี้ยผมแบบว่าทรง Dickies ตุก Dickies Volcom เขามีหมดเลยนะครับรองเท้าก็ ดี ซี นี่ก็มีนะครับอ้าวหมดแล้วรองเท้าหมดบ้านแล้วนะครับไอโรสไอโรนี่ไอชื่ออะไรมึงชื่ออะไรอย่างหนึ่งแหละโอเคยังไม่ต้องเม้นแล้วนะมันเม้นทุกคลิปจริงๆทุกคนใครที่ดูคลิปอยู่ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆแล้วดูคอมเมนต์มีคอมเมนต์ไอหานี่ตลอดไอโรเน่เนี่ยพี่อาร์มรีวิวรองเท้าดูนะครับรีวิวรองเท้าดูนะครับรีวิวรองเท้าโคตรเยอะเลยก็เลยว่าเออมึงคงอยากดูจริงๆนั่นแหละอ่ะไอโรเน่ไอโรนไอโรนไอรอนไออะไรที่อย่างทำให้มึงดูแล้วนะนี่คือรองเท้าของพี่ทั้งหมดนะครับอาจจะได้ก็ไม่ได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับรองเท้าเลยแล้วกันให้รู้ว่าบ้านกูมีรองเท้าอะไรบ้างแล้วกันนะครับผมไม่ได้แพงอะไรเป็นคนที่ใส่รองเท้าไม่แพงเพราะว่าไม่รู้เรื่องรองเท้าไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรยี่ห้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยใส่ใช้ชีวิตประจำวันก็พอแล้วนะครับส่วนตัวนะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องเหมือนกันถ้าเกิดใครถามว่าบอร์ดไอ้นี่ยังไงเดี๋ยวก็ก็ต้องมีอีกเดี๋ยวพี่ว่าต้องมีอีกก็มีคนคอมเมนต์ว่าพี่อาร์มบอร์ดซื้อเท่าไหร่ครับบอร์ดยี่ห้ออะไรครับกูไม่รู้ ไม่รู้เลยว่านี่คือยี่ห้ออะไรหมดอันนี้คือได้เขาให้มาจาก IG จากเพจที่ขึ้นให้เมื่อกี้นี่แหละเขาให้มานะครับผมส่วนอันนี้ก็คือซื้อเพราะว่าเหอะมันสวยดีกูก็คือว่ากูเดินเข้าร้านไปแล้วกูจิ้มเอาบอร์ดนี้เอาลายนี้เอาล้อนี้เอาทัดนี้ก็ออกมาเป็นตัวนี้เลยไม่รู้ยี่ห้อไม่รู้อะไรเลยเล่นไม่เก่งเล่นแทบไม่เป็นเลยแต่อันนี้ก็เสือกทำเองเหมือนกันกันคนถามเหมือนกันอันนี้ ao Story นะครับ AO Story ทำเองนะครับใครอยากได้ลองดูนะหมื่นกว่าบาทมีอันเดียวในโลกจริงๆว่าจะกะกะจะทำขายแต่คิดไปมาไม่ทำแล้วขี้เกียจนะครับผมอ่ะหมดแล้วนะทุกคนไม่ใช่ทุกคนไอโรสไอโรเน่หมดแล้วนะ รองเท้าหมดบ้านนะเข้าใจแล้วนะครับโอเคขอบคุณมากนะไอโรเน่ที่ดูจบคลิป <laughs> เหมือนเหมือนคลิปนี้ทำมาเพื่อมึง เออมันคือคลิปนี้ทำเพื่อมึงอ้าวโอเคก็ขอบคุณมากที่อยากดูนะครับก็แล้วก็ผมก็มารีวิวให้ดูแล้วนะครับผมถ้าอยากรู้อะไรลองเม้นออกมาลองเม้นแบบไอ Rone เนี่ยเม้นแม่งทุกคลิปเลยย้ำไปย้ำไปผมอาจจะได้เห็นสักคอมเมนต์หนึ่งแล้วเดี๋ยวทำให้ดูนะครับโอเคครับขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผมสำหรับนี้ ao ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แบ